สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านทางช่องควานต้นช้างไทยแล้วก็ทางน้องฝ้ายด้วยนะคะ วันนี้คุณลุงคุณป้าพาพี่ฝ้ายมาที่น้ำมูลเนาะ มาถึงสักพักแล้วนะคะ แต่ว่า เราไม่ได้ถ่ายคลิปตอนมาให้ดูเนาะ แต่ว่าเรามาถ่ายให้ดูตอนพี่ฝ้ายเล่นน้ำนะคะ คุณลุงกับคุณป้าก็คือเอามามัด ติดน้ำเลยเนาะ ให้พี่ฝ้ายของเราได้เล่นน้ำ ได้เล่นนะนู่น <laughs> พอกโคลนแล้วนะคะ ตอนเย็นก็คือคุณลุงก็ รับศึกหนักเลยเนาะในการอาบน้ำขัดตัวให้พี่ฝ้ายของเรานะคะ ก็เราจะเอาเขามามัดไว้ที่นี่เนาะเดี๋ยวตอนเย็นก็ต้องมารับแล้วก็ไป อาบน้ำขัดตัวให้เขาเนาะมัดตรงนี้ก็จะมี น้ำให้เล่น มีอาหารให้ได้ทานนะคะ เพราะว่าเนี่ยจะมีแบบ ต้นน้ำหนามแบบเนี้ยเนาะเยอะมากเลยเนาะพี่ฝ้ายของเราก็คือชอบ แต่ว่าตอนนี้พี่ฝ้ายของเราก็เล่นน้ำอยู่ประมาณ20 นาทีได้แล้วนะคะ ยังไม่ยอมขึ้นเนาะก็ยังเล่นอยู่ เนาะ <laughs> ก็ยังเล่นอยู่เนาะ ขึ้นไหมอ้วน ขึ้นไหม ขึ้นไหมอ่ะขึ้นแล้ว ขึ้นตรงนี้แหละ ขึ้นตรงนี้แหละทางเดิม มาแล้ว ยังนะยังไม่ขึ้นนะ <laughs> พี่ฝ้ายของเราก็คือแบบ นี่ <laughs> สปาโคลนก่อนนะคะสปาโคลนก่อน สปาโคลนไปหนึ่งแมตช์พี่ฝ้ายของเราก็จะได้เล่นน้ำทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ดูท่าแล้วเนาะ อากาศร้อน มาเร็ว อ่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อืบโอ้ยอ้วนแล้วก็ขึ้นลำบากหน่อยนะคะ อืบ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ <laughs> ขึ้นได้ไหมอ้วน ขึ้นมาเร็ว หนึ่งสอง เหยียบเชือกตัวเองไว้หรือเปล่า ขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้แต่มันไม่ขึ้น มันอยากจะเล่น
มาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้วเราค่อยเล่นใหม่แล้ว ก็ยังไม่ยอมขึ้นนะคะ ก็คือได้ทานอิ่มมาแบบพอสมควรแล้วเนาะก็คือแบบ เขาทานมาแบบตลอดทางเลยเนาะเราก็แบบพาแบบว่าพี่ฝ้ายเดินเร็วๆหน่อยมันร้อนแต่พี่ฝ้ายร้อนเรารู้นะคะ ว่าเขาร้อนแต่ก็คือ พี่ฝ้ายเขาห่วงกินมากเลย <laughs> กินตลอดทางแวะตลอดทางเราก็เร่งแบบกลัวพี่ฝ้ายร้อนมากเนาะเพราะว่าอากาศมันร้อนพี่ฝ้ายของเราก็แวะกินตลอดทางเลยนะคะ ทั้งตัวมีแต่โคลนแล้วค่ะตอนนี้ ดูเล่นน้ำ เล่นสนุกเลยนะคะ ขึ้นไหมเนี่ย โอ้ยเนาะ โอ้ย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  โอ้ยเนาะ ขึ้นไหม ขึ้นเถอะอ้วน ยังไม่อยากขึ้นนะคะ ยังไม่อยากขึ้นนะคะ ก็ยังเล่นอยู่เนาะ นี่ ที่สาดขึ้นนั่นคือโคลนทั้งนั้นเลยนะคะ สปาโคลนนะคะ สปาโคลนตอนเย็นก็คุณลุงก็ รับศึกหนักเนาะ ขัดตัว ขึ้นไหม ขึ้นมาแล้ว อ้วนเล่นน้ำเนี่ยจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะ มาแล้ว มาแล้ว ขึ้นแล้ว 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 ฮึบ โอ้ย โอ้ย ขึ้นได้ไหม โอ้ย อ้วนเนาะ อ้วนแล้วก็ขึ้นยากเนาะ โอ้ย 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 โอ้ยเนาะ ขึ้นมาแล้วนะคะ ขึ้นแล้วทีนี้ก็คือจะได้ กินต่อแล้วเนาะทีนี้ เพราะว่าของกินก็มีเยอะมากเลยนะคะ โอ้ <laughs> เฮ้ย สภาพพี่ฝ้ายมีแต่โคลนเลยนะคะหนู <laughs> ไป เดี๋ยวมัดไว้นี่นะ เดี๋ยวตอนเย็นมารับไปอาบน้ำนะอ้วนนะ ก็จะขอปิดคลิปไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า จ้าสวยๆหน่อยสิ จ้าสวยๆหน่อย